สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะ อ่ามื้อนี้กำลังจะลากพวงรถไถคันนี้จะส่งลูกค้าอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อเดี่ยวดั้มไดจ้า สเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบจ้ายาวที่สามเมตรสูงที่เมตรหนึ่งจ้า คันนี้เปิดได้สามทางจ้าแล้วก็ลาวบนถอดได้ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นด้านในกระบะสีเขียวด้านนอกเป็นสีส้มค่ะ ช่วงล่างคันนี้ของส่วนเพลาจะใส่เป็นคันนี้เป็นเพลาของ Big M ค่ะ เพลาของ Big M จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะแล้วก็ จะใส่เหล็กรางน้ำหนาสี่เสริมด้วยรางน้ำหนาสามเป็นโปรเซสซี่ให้ของอูช่างบอยหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ จะมีบันไดสองข้างไว้ให้ลูกค้าปีนหรือว่าจับไว้ทยกดั้มค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นดั้มมือด้านบนก็จะสามารถวางของได้หรือว่านั่งได้จ้าของอูช่างบอยจะเป็นกล่องเครื่องมือแบบนี้ติดไปให้ทุกคันเลยนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้าใส่ใส่ของที่สำคัญจ้าแล้วก็จะมีแนวล็อกให้พร้อม ส่วนข้อลากก็จะเป็นแนวตรงประมาณนี้ค่ะช่างบอยจะออกแบบให้ว่า อ่าให้มันเสมอกับหางรถไถของลูกค้าค่ะ เวลาใส่แล้วมันจะเป็นแนวตรงสวยงาม คันนี้ก็จะเป็นกระทะไม้ขอบสิบห้าค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์ที่มีสภาพดีจ้า คันนี้ลูกอ่าลูกค้าที่เพิ่นแจ้งมาที่เพิ่นเอาไปใส่แล้ว ประขอดประมาณเล่าลางค่ะ ของอยู่ที่ประมาณหกสิบ ใส่ได้ประมาณสองตันแปดถ้าเกิดเต็มเต็มของใส่ได้ประมาณสามตันห้าถึงสี่ตันค่ะแล้วแต่เฮาสิยัดล่ะมันก็จะเปิดทางได้แบบนี้ละจ้าทุกคันเลยบ่ว่าจะเป็นรุ่นล้อคู่หรือว่าล้อเดี่ยวเปิดได้เบิดจ้าเปิดได้สองฝั่งสามฝั่งกับด้านท้ายค่ะ ประมาณนี้อะค่ะ เอฟ ซี คนใดที่ติดติดตามคลิปอยู่ยังบ่ทันได้มีใส่ก็ให้โทรมาสอบถามช่างบอยจ้า เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง จ้า อู่ช่างบอยตั้งอยู่บ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ เดี๋ยวเฮาไปชมคลิปตอนไปฮอดบ้านลูกค้าดีกว่าจ้า ขอบคุณค่ะ
สาม
แม่นครับ ดั้มมือของมันไม่ได้ดั้มไฮดรอลิกเฉพาะเป็นดั้มมือแต่ดั้มไฮดรอลิกแสนหนึ่งครับ
ถ้าถ้าถ้าทำไฮโดรลิกนี่ไม่ได้ระดับเป็นแสนใช่ไหม
แสนหนึ่งครับ
อันนี้มาจากไหน
สารคามครับ
สารคาม
โกสุม อันนี้มันเปิดได้ทุกทางไหมพ่อ
อันนี้ข้างก็เปิดได้
แมนเราบนถอดได้ถอดซ้ายก็ถอดได้ ถอดข้างก็ถอดได้มันเป็นกิ๊บนะครับเห็นดูครับดูด้านข้างมันเป็นกิ๊บ ถอดออกได้
อ่ะโอเคเดี๋ยวเก็บให้เขาก่อน ถ้าจะฟ้องเขาขาดอีกนะเดี๋ยวนี้ เอาไงไม่ใส่หัน เอามาแป๊บเดียวเหมือนกันคือ เรา โอ้กระเยี่ยมเพราะเราคงนะ แต่ถอยไปได้อยู่แต่ว่า อืมเดี๋ยวจะไปให้ บอมิง เราก็ต้องช่วยกันดูเลยกัน เนาะ ไว้เรียกแพงไงเนาะ เดี๋ยวเขาให้
พอดีเจ้าของรถไถเพิ่นบ่อยู่ค่ะ ก็เลยมีพ่อข้างบ้านเพิ่นมาขับแอบไป ถนนให้ เวลามีรถผ่านมาจะได้สะดวกค่ะ พอสร้างบอยแล้วครับรถไถบ่เป็นค่ะต่อพ่วงเป็นอย่างเดียว <laughs> สร้างสีประมาณนำเรื่องมีคนขับรถไถให้ ลูกค้าเพิ่นเอามาใส่กับอ่ารุ่นยี่ห้อฮุปตาขนาด สี่สิบ แรงนะจ้า เอฟ ซี คนใดที่ ชมคลิปของอูซางบอยอยู่ถ้าเกิดสนใจก็ให้โทรมาสอบถามซางบอยจ้า เบอร์โทรซางบอย ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง จ้าคันนี้เป็นรุ่นเป็นรุ่นน้อยค่ะ เป็นรุ่นล้อเดียวดั้มมือจ้าเป็นเพลากระบะ ใส่ได้สามตันถึงสี่ตันต่อเที่ยวจ้าก็แล้วแต่ลูกค้าสิยัดเนาะ แต่บ่เกินสี่ตันค่ะเพราะเพลามันรับได้ประมาณส่ำนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามคลิปวิดีโอของอูซางบอยหลายๆจ้า ขอบคุณค่ะ